Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ อัปเดตล่าสุดเนี่ยครับผมได้ข่าวว่าพี่โดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมไปโผล่อยู่ในเซิร์ฟจีนนะครับผมก็เลยลองตามเข้ามาดูนะครับใน eFootball เวอร์ชันเซิร์ฟจีนนะครับซึ่งผมก็เคยลงแล้วก็เคยเล่นไว้ก่อนหน้านี้เมื่อนานมากแล้วแต่ไม่ค่อยได้เข้ามายกเว้นเข้ามาสำรวจกิจกรรมเข้ามาสำรวจแพ็คต่างๆนานาที่มันต่างจากเซิร์ฟเวอร์สากลนะครับเดี๋ยวลองมาไล่เรียงกันดูนะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยเวอร์ชัน eFootball ของเซิร์ฟจีนเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วรวมถึงโรนัลโดนะครับไปปรากฏอยู่ตรงไหนนะครับเป็นร่างยูเว่จริงหรือเปล่าแล้วผมมีทองอยู่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมีในกล่องของขวัญอีกด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะลองสุ่มด้วยนะครับผมว่ามันลุ้นแตกต่างจากเซิร์ฟ global หรือเซิร์ฟสากลมากน้อยแค่ไหนนะครับผมขออนุญาตใช้กล้องเล็กๆนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้เห็นองค์ประกอบเมนูต่างๆในเซิร์ฟจีนเพราะว่า eFootball เซิร์ฟจีนเนี่ยค่อนข้างมีเมนูเยอะกว่าสากลค่อนข้างเยอะมากนะครับกิจกรรมเยอะมากแพ็คให้เปิดเยอะมากมีเมื่อก่อนนี้มีระบบกิลมีระบบ clan อะไรด้วยนะมีระบบขับอ่ะเออแล้วแล้ว currency นะครับหรือว่าสกุลเงินเนี่ยไม่ใช่แค่มีแค่ทองกับ จี พี นะแล้วก็มีไอ้ eFootball Point นะมีมีเหรียญสีส้มมีเหรียญสีเขียวเยอะแยะมากมายครับที่จะเอาเก็บสะสมแล้วไปเปิดนักเตะแลกนักเตะหรือแลกไอเทมต่างๆนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันครับถ้าเกิดผมแปลตรงไหนผิดนะครับหรือว่าเข้าไปไม่ทั่วถึงหรือเข้าใจผิดหรือว่ากดเข้ากดออกบ่อยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เข้ามานานมากแล้วอันนี้แบบเรียวๆเลยแล้วกันนะครับไล่ทีละเมนูแล้วกันนะครับผมอันอันเนี้ยอันเนี้ยซ้ายมือเนี่ยที่เป็นกล่องสีของขวัญสีแดงๆนะครับผมมันคือแนะนำนะครับผมอันต่อมาอันนี้คือหัวข้อการประกวดนะครับอันต่อมาครับสโมสรนะครับอันนี้เซ็นสัญญานะครับแล้วก็อันนี้ห้างสรรพสินค้าหรือว่ามอนั่นเองนะครับผมส่วนข้างล่างนะครับผมอันนี้เนี่ยสีเขียวๆเนี่ยตรงเนี้ยนะจะเป็นแนะนำการแข่งขันนะครับอาจจะเป็นพวกเอ่อเล่นอีเวนต์แล้วก็ให้แนะนำแบบคล้ายๆแบบ daily game อะไรเปล่าค่อยๆเล่นไปอะไรเงี้ยนะอ่ะกดเข้ามาแล้วกดออกไม่ได้ด้วยเนี่ยพอกดเข้ามาปุ๊บจะมีเมนูย่อยข้างในอีกเยอะมากนะครับแล้วมีที่ให้เล่นอีเวนต์เก็บทองเยอะจริงๆนะครับผมผมอาจจะเข้าไปดูไม่หมดนะเนี่ยมันมีเยอะมากนะเดี๋ยวไล่ดูกันไปแบบภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมนะครับนะเอออันนี้เป็นกิจกรรมนะครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็จะมีเมนูย่อยอีกเยอะมากครับทุกคนเนี่ยมีของขวัญมีอะไรโอ้โหผมคงพูดไม่หมดในคลิปเดียวหรอกครับนะเนี่ยอันนี้แพ็คนะครับคล้ายๆกับ login แล้วก็จะมีแบบว่าแพ็คเก่าๆให้เปิดด้วยนะครับผมมีทองมี จี พี นะฮะแล้วก็มีสกุลไอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นนะครับมีสกุลสีเขียวอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้ผมยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับผมอันต่อมานะครับผมอันเนี้ยมันแปลว่ากลับคืนสู่ความเขียวกระจีนะอันนี้นะพอกดมาปุ๊บเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้อะเขียวกระจีคือการ์ดเขียวเหรอหรือยังไงอ๋อหรือว่าเป็นไอ้นี่ภารกิจนะครับภารกิจ objective อะไรเงี้ยอ้าวมีตรงนี้ให้เก็บปุ๊บกี่ทองวะอ้าวอ๋อ login ให้ยังไม่ครบเหรอยังไม่ครบเหรอตอนนี้ผมมีสองร้อยห้าสิบทองนะครับมันสามารถที่จะ หาเก็บทองได้หลากหลายเมนูมากนะครับ ไอ้ที่เป็นหลอดไฟสองอันนี้นะครับผมอันแรกเนี่ยจะเป็นไกด์พร้อมของรางวัลนะครับเหมือนเป็นนำทางเรานะอ้าวได้ยี่สิบทองเฉยเลยเข้ามาได้ไหมอะเมื่อกี้ได้ยังต้องเล่นวิดีโอก่อนเหรอวิดีโอมี teaser อะไรให้ดูอะ teaser อะไรให้ดูครับสอนเราเหรอเป็น tutorial เหรอสอนเราเหรอครับผมอันนี้จัดทีมจัดทีมก็คงคล้ายๆกันถ้าเกิดจำเมนูได้นะครับเฮ้ยทำไมค่าโค้ชยังมีอีกนะอ๋ออันนี้โค้ชอันนี้โค้ชอันนี้เขาสอนเขาสอนเป็น tutorial นะครับผมไม่เอาแล้วกันนะโอ้นี่เป็นวิดีโอนะครับผมแล้วก็มีเยอะมากอ๋อเป็นมีมีคลิปสอนในแต่ละอย่างเลยนะครับถ้าถ้าดูวิดีโอจบได้ทองด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยถ้าดูวิดีโอครบได้ทองด้วยเหรอเนี่ยใช่ป่ะอันนี้รับรับได้ไหมรับได้ไหมต้องดูให้จบครบได้ทองด้วยเอาลองดูดิอันนี้คืออะไรยี่สิบทองเนี่ย
A few moments later.
เหมือนสอนนะสอนพื้นฐานในแต่ละหัวข้อนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอ๋ออันนี้เพิ่มระดับเลเวลนะครับเกมรุกเกมรับอะไรประมาณนั้นนะครับผมชื่อนักเตะจะเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับในนี้จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับไม่สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาอื่นได้เพราะว่าแอปจีนเนี่ยเขาทำให้คนจีนเล่นเท่านั้นนะครับเนาะทุกๆอย่างก็ให้ภาษาจีนทั้งหมดนะครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะอ่ะผมดูครบแล้วอ่ะวิดีโอครบครบแล้วอ่ะจะได้ทองหรือเปล่าหรือต้องดูให้ครบทั้งห้าอันเหรอถึงจะได้หนึ่งร้อยทองนี่เหรอกดออกเลยได้ปะหรือต้องดูให้จบเข้าไปแล้วต้องดูให้จบเหรอไม่เอาเดี๋ยวเสียเวลา <laughs> ประมาณนี้นะก็มีโอกาสได้ทองได้ตรงนี้นะแล้วก็ไอหลอดไฟอีกอันนึงนะครับผมภารกิจภารกิจของมือใหม่นะครับเนี่ยอันนี้นะภารกิจของมือใหม่นะครับก็ค่อยๆเล่นไปแจกอะไรบ้างเนี่ยอันนี้แจกห้าดาวป่ะดราก้อนบอลป่ะเสื้อเสื้อชุดแข่งไอเทม จี พี มีการ์ดแจกนะครับเอ่อมีทองแจกด้วยนิดหน่อยนะครับผมเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆตามทางนะครับผมตามทางตามทางตามทางและแต้มแล้วเอามาจากไหนอะแต้มแต้มที่เพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้เอ่อแปดสิบห้าเนี่ยเราจะต้องหามาจากไหนอะ อ่ะกดรับปุ๊บได้อะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยเช็คชื่ออ๋อเช็คชื่อเช็คชื่อใช่ป่ะอันนี้เช็คชื่อวันที่หนึ่งวันที่สองใช่ป่ะอ๋อโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเช็คชื่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับโอเครู้เรื่องครับมือใหม่นะตรงนี้นะอันนี้อะไรเป็นทั่วเป็นเหรียญเอ่อเป็นเหมือนภารกิจเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนมันจะมีพวกภารกิจเอ่อให้เราได้ได้เคลียร์แล้วแล้วก็จะได้ทองด้วยนะครับอันนี้ได้ทองเล็กน้อยนะครับผมอ่ะสิบยี่สิบสามสิบเมื่อก่อนตอนภาค PES ก็จะมีแบบเนี้ยนะให้เก็บทองจากตรงนี้นะครับผมแบบไปทำแบบนู้นไปทำแบบนี้เก็บทีละนิดทีละหน่อยเก็บเก็บสะสมกันไปอ้าวคลิกไม่ได้อ่ะอ๋อนี่รับไปแล้วรับไปแล้วโอเคฮะอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญเราอยากดูที่สาระสำคัญก็คือเอ่อแพ็คนะครับไปดูในมอนิดนึงฮะในมออันนี้อันนี้เป็นเซ็นสัญญานะครับในมอคือตรงนี้ในมอมอคือตรงนี้นะครับผมก็เป็นเหมือนช้อปปิ้งนะซื้อเอ่อเติมทองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต้องเติมผ่านเซิร์ฟจีนนะจะมีให้เก็บเยอะมากครับทุกคนเนี่ยเก็บไปโอ้มันมีโหมดมันมี <laughs> มันมีให้เลือกเยอะมากครับอันนี้คือในมอนะใช้ จี พี ซื้อใช่ป่ะนี่เห็นไหมที่ผมบอกอ่ะเมื่อกี้มันจะใช้เป็น currency สกุลเงินสีทองแดงแดงสีเขียวๆอีกนะครับเนี่ยก็ต้องไปเก็บมาจากไหนไม่รู้นะครับเปิด big time เลยเหรอแม่เจ้าอู้ big time เมสซี่ครับแต่เข้าใจว่าน่าจะเก็บยากมากนะครับผมไอตัวมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์อ่ะจิ๊กซอว์เก็บชิ้นส่วนให้ครบแล้วก็มา แลกนี่เหรอแลก big time เลยเหรอใช่ป่ะนี่มีอาราโคใครอยากได้อาราโคร่าง bug ร่างเก่านะครับมีมีให้แลกนะครับอันนี้ big time หมดเลยนะอ่าแล้วก็ไล่ลงมาก็เป็น epic นะครับนี่ epic เก่าๆนะครับผมใช่ป่ะอ๋อเป็นจิ๊กซอว์ครับแต่ว่าก็ต้องไปหาวิธีเก็บไอ้สีแดงๆสีเขียวๆเนี่ยให้ครบใช่ไหมหกสิบชิ้นนะครับผมเนี่ยถึงจะอันนี้สุ่มเเข้าใจว่าอันนี้แบบเลือกนะครับอันนี้แบบสุ่มเอ๊ะไม่มีครับไม่มีครบฮะไม่มีพอฮะก็ดีนะก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถได้การ์ดเก่าๆโดยเฉพาะการ์ดเก่าๆเนี่ยครับมาใส่ทีมได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะมีพวกการเติมใช่ไหมเดี๋ยวผมผมหาโรนัลโดกันนะฮะอันนี้ใช้ใช้แลกนะครับอะไร point สักอย่างเนี่ยใช้ point มาแลกนะครับผมแลกทองได้นะครับแลกการ์ดเขียวได้ด้วยเหรออันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรอ่ะลดราคาเหรอโอ้โหเยอะมากๆครับทุกคนอ่ะเราไปดูที่เมนูเซ็นสัญญานะครับ contract นะครับอันนี้อาจจะเป็นรูปมังกรนี้จะเป็นนักเตะของจีนนะครับเพราะว่านี่เป็นเกมของเซิร์ฟจีนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถที่จะทำการ์ดนักเตะได้ได้ด้วยด้วยตนเองนะครับส่วนอันนี้แพ็คแพ็ค epic นะ epic มีแกเรตเบลร่างสเปอร์นะครับยามาลนะครับแล้วก็มีเดลเปโรนะครับเนาะเอ่อทำอะไรบ้างครับเนี่ยมีลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับเก็บแต้มเพิ่มไปเรื่อยๆก็ราคาก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมโอกาสที่จะแตกเหรอหรือว่าอะไร rate แตกนะครับในในตู้มีสองร้อยแปดตัวเปิดได้ปะอันนี้สุ่มอันนี้สุ่มสุ่มไหมสุ่มนะครับผมกดสุ่มใหม่เหมือนเป็นการ reset แพ็คใหม่เนี่ยเอ่อเปิดทีนึงเนี่ยใช้ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพัน ทองแล้วเปิดแล้วได้อะไรอ่ะเปิดได้กี่ตัวเปิดได้ครั้งหนึ่ง หนึ่งพัน ทองแสดงว่าสิบตัวเหรอไม่ได้ลดราคาหรือเก้าร้อยอย่างงี้เหรอ
A few moments later.
อ่ะอันนี้การ์ดเขียวแพ็คเก่านี่นะนะที่มีบูโน่ ฟาร์นันเดสแพ็คเก่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับเนี่ยมีกูตัวอะไรเงี้ยก็เอ่อยังสามารถที่จะเปิดได้นะครับเนี่ยอืมมีเวลาถึงวันที่ ยี่สิบแปดอ้าวมาไม่ได้หมดวันพฤหัสเหมือนกับเซิร์ฟสากลนะเนี่ยใช่ป่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดนะครับยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดก็เจ็ดวันแปดวันเลยเนี่ยใช่ป่ะถ้ารวมวันวันปิดก็มีเวลาอีกวันหนึ่งนะครับผมเนี่ยแพ็คเก่านะครับแพ็คของสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ยังสามารถแลกได้อันนี้เป็น background เป็น epic เอ่อ epic การ์ดเก่านะครับที่ไม่มี booster นะครับเนี่ยก็มาเปิดได้เหมือนกันใครอยากได้ก็มาไล่เปิดได้นะครับ Legendary เนี่ย ไอ ดี ใหม่ๆบางทีแบบอยากได้ตัวคลาสสิกนะครับก็มาเปิดได้อันนี้ไม่มี booster Legendary เก่าๆนะครับผมก็เปิดได้เหมือนกันนะครับใช้ทองเปิดนะอันนี้นะเปิดสิบหรือเปิดเก้าร้อยก็ได้เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดเก้าร้อยเปิด หนึ่งพัน ไม่มีลดราคาเหมือนเซิร์ฟสากลนะก็เปิดสิบแล้วก็เป็นสิบครั้งเลยใช่ไหมส่วนอันนี้การ์ดเขียวนะครับการ์ดเขียวเปิดสิบครั้งก็ได้นะครับการ์ดเขียวนี่มีในตู้นี่สองร้อยเจ็ดสิบตัวเลยเหรอ อุ้ยใครอยากได้การ์ดเขียว Player of the Week การ์ดเขียวขอบเขียวขอบม่วงนะครับอยู่ในนี้หมดเลยฮะโอ้โหมีพิโดมีอะไรเงี้ยนะอันนี้การ์ดเขียวนะครับส่วนอันนี้การ์ดเขียวอีกอันนึงใช้เป็นตั๋วเหมือนประมาณตั๋วเนี่ยมามามาเปิดนะครับผมเหมือนตั๋วไปเล่นไปไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยนะผมมีแค่ไอ้ชมพูนี่เอ้ยมีกล่องจดหมายที่ผมขอรับตรงนี้ก่อนมันคืออะไรเมื่อกี้ตอนที่เริ่มเกมเข้ามาครับมีให้ login เก็บหนึ่งร้อยทองด้วยนะผมงงมากนี่ผมได้หนึ่งร้อยทองแล้วมีสองร้อยทองนะครับอ่ะเดี๋ยวกดรับตรงนี้เลยฮะ เป็นหกร้อยทองเดี๋ยวเราเปิดเล่นๆดูนะครับหกร้อยทองจะได้หรือเปล่าได้อะไรบ้างนะครับกดรับไปเมื่อกี้เนี่ยผมได้ไอ้ตั๋วสีแดงๆเนี่ยสองชิ้นนะไม่รู้ไปทำอะไรนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้เป็นสีม่วงนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับอ่าออกไปก่อนนะครับค่อยๆไล่ดูนะอันนี้น่าจะเป็นการ์ด standard นะครับผมการ์ด standard การ์ด standard ยังใช้ทองเปิดได้ <laughs> ใครจะเอาทองมาเปิดการ์ด standard เลือกตามตำแหน่งนะครับกองหน้ากองกลางกองหลังประตูนะครับผมเหมือนเมื่อก่อนเลยส่วนนี้ก็เป็นการซื้อใช่ไหมซื้อการ์ด standard นะครับปกติอันนี้เหมือนสากลนะครับอันนี้ก็เป็นการซื้อโค้ดนะครับโอเคอันนี้ปกติสิ่งที่ผมอยากรู้คือโรนัลโดอยู่ไหน <laughs> ยังหาโรนัลโดไม่เจอเฮ้ยมันสามารถดูสถิติแบบนี้ได้ด้วยนะเหมือนประมาณว่านักเตะคนไหนแบบใช้เยอะเหรอทำประตูได้เท่าไหร่ rate เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะแล้วมีแผนด้วยนะแผนไหนนิยมใช้มากที่สุดเนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ win rate อะไรนี้ป่ะ สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ สอง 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 อะไรเงี้ยนะเออเข้าท่าว่ะรหัสแผนด้วยเหรอใช่ไหมอันนี้ สี่ หก หก สี่ อะไรไม่รู้รหัสแผนหรืออะไร
A few moments later.
สรุปคืออย่างนี้ครับทุกคนภาพหลุดที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่มีเลวันดอฟสกี้นะครับผมร่างบาเยิร์นนะครับคริสเตียโนโรนัลโดร่างยูเวนตุสนะครับสรุปคือรูปทั้งสามรูปนี้นะครับผมไม่ใช่รูปการ์ดนักเตะนะครับเป็นเพียงแบนเนอร์นะแบนเนอร์ก็คือป้ายโฆษณาสินค้านะครับแล้วก็ไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะว่าเหมือนจะเป็นรูปตอนที่เล่น ยู ซี แอล นะครับแล้วก็มีพวกลิขสิทธิ์ต่างๆของทีมที่ใน eFootball เนี่ยจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับพวกดอร์ทมุนด์แอตเลติโกมาดริดอะไรพวกนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าภาพหลุดที่ออกมาที่เป็นคริสเตียโนโรนัลโดร่างยูเว่เนี่ยครับผมรูปนี้นะถ้าตามรูปตรงเนี้ยไม่ใช่รูปการ์ดนักเตะนะครับเป็นเพียงแบนเนอร์หรือป้ายโฆษณา นั่นเองนะครับผมที่หลุดออกมาในฐานข้อมูลนะครับแต่ก็ไม่สามารถเผยแพร่ได้ในเซิร์ฟจริงของจีนด้วยนะครับผมเพราะว่าติดปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับผมอันนี้เฉลยแล้วนะใครที่รอพี่โดร่างยูเวนตุสนะครับที่เป็นร่าง epic นะครับผมก็ไม่มีนะครับถึงแม้ในเซิร์ฟจีนก็ไม่มีเหมือนกันนะครับความหวังของเราคือเราถ้าเกิดเซิร์ฟจีนมานะครับผมเซิร์ฟจริงจะมีด้วยหรือเปล่านะครับนั่นคือสิ่งที่หลายคนอยากรู้ใช่ไหมสรุปคือก็มีการบอกต่อๆกันมาแล้วนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่แบนเนอร์เท่านั้นเองนะครับมิน่าล่ะผมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะ <laughs> หาการ์ดเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับไหนๆก็เข้ามา ไอ ดี เซิร์ฟจีนแล้วนะครับผมแล้วผมมีทองอยู่ประมาณหกร้อยนะครับผมขออนุญาตร่วมสนุกนะครับผมเป็นแพ็คเก่าๆการ์ดเก่าๆเอ้ยไม่ใช่เอ่อเป็นแพ็ค epic แล้วกันนะครับผมที่เอ่อเหมือนย้อนมาให้เราได้เปิดกันโดยเฉพาะแพ็คนี้นะฮะผมก็ว่านะครับผมตอนที่ภาพหลุดออกมาครับโรนัลโดเนี่ยเป็นโลโก้ของยูเว่นะครับแต่ว่าทำไมอ่าอย่างเดลเปโรเนี่ยทำไมโลโก้สโมสรยูเวนตุสถึงไม่ถึงยังเป็นพีเดนเซ่แล้วชื่ออะไรนะที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์อะที่เป็น original design อะครับของของ eFootball เนี่ยไม่ใช่โลโก้ยูเวนตุสโดยตรงเนี่ยเนี่ยภาพเนี้ยมันออกมาพร้อมกันเลยนะภาพที่มีเดลเปโรเนี่ยครับผมก็เลยงงตั้งแต่ตรงนั้นผมเอะใจตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะครับสรุปคือไม่ใช่รูปการ์ดนะครับผมก็โรนัลโดไม่มีนะร่างยูเว่ในเซิร์ฟจีนนะครับสรุปคือไม่มีแค่เป็นป้ายโฆษณาเท่านั้นแล้วก็เผยแพร่ไม่ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มแพ็คนี้หน่อยโอ้ทำไมต้องต้อง หนึ่งพัน เลยเหรอผมจะสุ่มทีละร้อยอะครับมีแค่ มีแค่หกร้อยเท่านั้นเองฮะสุ่ม หนึ่งพัน ไม่ได้ด้วยเหรอตรงเนี้ยแล้วสุ่มอันไหนได้บ้างเนี่ยใช้ทองอะไรได้บ้างเนี่ยมีทองแต่ใช้ไม่ได้เหรอหลักร้อยอ่ะไม่อยากเอาการ์ดเขียวไม่เอาการ์ดเขียวที่ละร้อยได้การ์ดไฮไลท์หรือว่าเป็น legend เก่าๆอย่างงี้เหรอโอ้ย ไอดีเก่าๆผมมีเยอะเลยนะครับพวกการ์ดพวกเนี้ยหรือเก็บทองให้ครบ หนึ่งพัน แล้วไปเปิดผมว่าผมว่าแพ็คพวก epic เนี่ยก็ต้องรอวันจันทร์เหมือนกันนะครับเนาะเหมือนเหมือนมีเวลาของเขาเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีตลอดเวลานะแต่พวก Showtime ตุรกี Showtime บราซิลไม่มีนะเนี่ยก็ตัดออกนะครับเซิร์ฟจีนก็ตัดออกอันนี้เป็นการ์ดอะไรเนี่ยฮาแลนด์เอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้ทำอะไรได้อะเลือกได้ไหมเลือกได้หนึ่งตัวเหรอ อ้าวผมได้มาแล้วหนึ่งตัวอ้าวเลือกเอ็มบัปเป้มาแล้วหนึ่งตัว <laughs> แล้วนี่วันที่สองเหรอ login เหรอโรนโดเนี่ยเจอแล้วโรนโดก็มีแค่เนี้ยโรนโดล่างล่างอะไรนะล่างโปรตุเกสนะครับผมสามร้อยทองได้สามล่างนี้นะได้สามการ์ดนี้นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปเรื่อยๆซื้อได้ปะเออซื้อใช้ใช้ทองซื้อได้นะสามร้อยทองนะแต่ไม่ใช่ร่างยูเว่ที่ที่สงสัยกันนะครับเนี่ยรับรับเอ็มบัปเป้ก่อน อ้าวไม่มีไม่มีฉากเลยเหรออ้าวเมื่อกี้ผมเลือกเอ็มบัปเป้มาไม่ใช่เหรอแล้วทำไมได้เป็น <laughs> ทำไมได้เป็นตัวนี้มาเช่ามาหรือยังไงอะไรอะแล้วของนักเตะจีนนี่เปิดได้เปล่า
A few moments later.
เปิดได้ป่าวะเฮ้ยเปิดแล้วเหรอ เปิดปะเนี่ย อันนี้คือเกลือไหม ได้ป่ะ เปิดสิบนะครับเปิดสิบนะครับ ไม่ได้เลยฮะอันนี้การ์ด standard หมดเลยครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เราจำหน้าอย่างเดียวตอนนี้กดยกเลิกเหรอกดขายทิ้งเหรอเปิดฟรีได้ครั้งหนึ่งนะครับผมใช้สิทธิ์ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยเกลือ <laughs> มาเกลือยันเซิร์ฟจีนเลยเหรอแต่ใช้ทองต้องเปิดขั้นต่ำ หนึ่งพัน ซะด้วยสรุปคือเอาเป็นว่านะวันนี้นะครับผมทองที่ผมมีอยู่หกร้อยทองเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเอาไปเปิดการ์ดเขียวนะครับ <laughs> เพราะว่าเปิด epic ที่มีลามินยามาลกับเกเรตเบลอะต้องใช้ หนึ่งพัน นะครับเป็นขั้นต่ำถึงจะเปิดได้หรือไม่ก็ต้องไปเปิดการ์ดเก่าๆนะการ์ดเก่าๆพวก Legend Legendary อะไรพวกนี้นะครับผมไปสะสมการ์ดเก่าอะไรพวกนี้นะที่ใช้หนึ่งทองเปิดเอ่อหนึ่งร้อยทองเปิดได้นะครับผมเนาะแต่ว่าจะไปเปิดเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับในตู้มีสองร้อยหกสิบตัวเนี่ย <laughs> มีตั้งสองร้อยหกสิบตัวคิดดูนะแล้วเปิดทีละร้อยขนาดเปิดฟรีในเซิร์ฟจริงยังเซิร์ฟสามคนยังไม่ค่อยได้เลยนะลองร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับผมไปร่วมสนุกครับร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งฮึบฮึบไม่แน่เผื่อฟุกนี่ฟุกปะ อันนี้คือเกลือครับ น่าจะเกลือ เฮือ เก็บไปครบหนึ่งร้อยเอ้ยเก็บไปครบหนึ่งพันมาเปิดดีกว่าหรือไม่ก็รอแพ็ควันจันทร์นะฮะหรือผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟจีนมันจะมาวันจันทร์หรือวันไหนนะครับผมหรือไม่ก็เก็บทองไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนตัวผมไม่ได้เล่นเป็นหลักอยู่แล้วนะครับนานๆจะเข้ามาสำรวจทีนึงนะครับว่ามีอะไรที่มันแบบไปล้ำยุคล้ำสมัยเกินสากลมากหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อกี้เห็นสังเกตนะครับผมมีมีระบบแชทด้วยนะเนี่ยมีระบบแชทนะครับแล้วก็มีระบบเปิดไมค์ด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะครับมีระบบเปิดไมค์ได้ด้วยนะ นี่ล้ำยุคไปอีกแบบนึงนะครับ เห็นปะข้างบนเนี่ยมีรูปไมค์ด้วยนะ เปิดไมค์เปิดปิดไมค์นะครับผมเนี่ย แล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เวลาจะเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผม ถ้าเข้าแบบสากลนี่คงด่ากันเละแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ สรุปคือโรนัลโดก็ตามนั้นนะครับผมไม่ใช่รูปการ์ดเป็นรูปเพียงแค่แบนเนอร์เท่านั้นเองนะครับ ส่วนภาพรวมของ eFootball เซิร์ฟจีนก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมยังตกหล่นบกพร่องไปก็ต้องขออภัยวันนี้วันณที่นี้ด้วยนะครับโอเคนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.